สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของวัดนี้คือ ภาพเขียนฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในอุโบสถติดอยู่ตามผนังเป็นภาพพุทธประวัติที่ทรงวาดร่วมกับข้าราชบริพารเพื่อถวายองค์หลวงปู่ศุขเมื่อครั้งสร้างอุโบสถซึ่งทางวัดยังคงอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี แต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพถ่ายนำมาใส่กรอบติดไว้ที่ฝาผนังสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ชมภายในอาคารด้านนอกอุโบสถ เนื่องจากอุโบสถไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมของจริงได้ตลอดเวลา จะเปิดเฉพาะพระสงฆ์ทำสังฆกรรมเท่านั้นครับ ส่วนท่านใดสนใจจะเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่ศุขก็อยู่ภายในอาคารแห่งนี้เช่นกันครับ